บรรยากาศดีมากเลยครับผม นี่คือทางขึ้นเรือสุวรรณหงส์ เราจะพาขึ้นมาเยี่ยมชมเรือสุวรรณหงส์วัดชะลอนะครับผม สวยมาก หลังจากที่เขาได้บูรณะใหม่ ขึ้นมาบรรยากาศข้างบนสวยนะครับ ใหญ่ด้วยกว้างด้วย ใครผ่านมาก็ลองแวะมาได้ครับ วัดชะลอนะครับ บางกรวยไทรน้อยนะครับ อุโบสถอยู่บนเรือหงส์นะครับ สวยสวยจริงๆครับ แนะนำเลย ผมมาแล้ว คือแบบ ได้มาเห็นแบบสวยอะครับ ไม่ไกลบ้าน แถวแถวบ้านเรา ที่ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นช่องทางที่จะเดินลงไปแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อจะขึ้นไปสู่ข้างบน ขึ้นอุโบสถข้างบน ถ้าเข้ามาข้างในแล้วจะโล่ง นี่ นี่ นี่ทางขึ้น